สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็เป็นอันว่าได้เวลาของช่วงรายการเปิดบันทึกตำนานซึ่งกระผมสุวัสดิ์ยมจินดาและทีมงานก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยครับเรียกว่า4ี่โมงครึ่งสิบหนิกาสาจนถึงสิบเนาฬิกาท่านมีนัดกับรายการเปิดบันทึกตำนานท่านผู้ชมครับรายการเปิดบันทึกตำนานวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปใกลๆจงังหวัดพนัลุรีแค่นี้เองครับไปนมัสการพระเกจิอาจารย์ซึ่งหลายท่านก็รู้จักกันแล้วนะครับ หลวงพอดีครับวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีเอาครับได้เวลาแล้วครับที่จะเชิญท่านมาร่วมเปิดบันทึกตำนานกับเราได้เลยนบบันดนี้ครับท่านพระครูสุนทรสุวรรณกิจหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงปูด่ดีเจ้าอาวาสวัดพระรูปตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมีชื่อเดิมว่าดีสีขำสุข เกิดเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมพุทธศักราช2454ปีชวดที่บ้านคันลำตําบลดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโยมบิดาชื่อปั้นโยมมารดาชื่อรุ่นสีขำสุขมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันห้าคนคือพระอาจารย์เพื่อนปุทสชิโนบวชไม่สึกจนมรณภาพที่วัดพระรูปนางผันสรีขำสุข ถึงแก่กรรมแล้วนายหยวกสีขำสุขก็ถึงแก่กรรมแล้วนางแววสีขำสุขและตัวท่านซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้องเมื่อพี่ชายคนโตของท่านคือพระอาจารย์เพื่อนปุตสิโนอุปสมบทจำพรรษาอยู่ที่วัดพระรูปเป็นตอนที่ท่านยังเด็กอยู่ได้ติดตามพระพี่ชายไปอยู่ที่วัดพระรูปเพื่อเรียนหนังสือซึ่งท่านเรียนทั้งภาษาขอม กับพระอาจารย์คงที่วัดชัยนาวาดและภาษาไทยกับพระอาจารย์ช้างอดีตเจ้าอาวาสวัดพระรูปจนกระทั่งพ้นเกณฑ์ไล่ทหารขณะนั้นท่านมีอายุ23ปีจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุทดแทนพระคุณโยมบิดามารดาที่วัดชัยนาวาดเมื่อวันที่25เมษายนพุทธศักราช2 4 7 7โดยมีท่านพระครูสมนาการพิสิทธิ หรือหลวงพ่อทวมเป็นพระอุปชาย์ท่านพระครูถาวรสุวรรณคุณหรือหลวงพ่อคำถาวโรเจ้าอาวาสวัดพระรูปเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอาจารย์บุญวัดชัยนาวาดเป็นพระอนุสาวนาจารย์เมื่อท่านอุปสมบทแล้วได้มาจำพรรษาที่วัดพระรูปเพราะท่านสมัครใ่บวชจึงประพฤติปฏิบัติในสมณเพศอย่างคร่งครัด ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจังจึงปรากฏว่าในปีพุทธศักราช2478ท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมตรีจึงทำให้ท่านยิ่งมีความวิริยะอุตสาหะต่อการศึกษาเล่าเรียนอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงจนถึงปีพุทธศักราช2488ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรูป ต่อมาเมื่อวันที่25มิถุนายนพุทธศักราช2508ท่านก็ได้รับสถาปนาเป็นพระธรรมทอนฐานานุกรมในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีพระราชสุพรรณนาพรปัจจุบันเป็นพระเทพวุฒาจารย์วัดสุวรรณภูมิล่วงมาถึงวันที่28สิงหาคมพุทธศักราช2513ท่านก็ได้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระรูปต่อมาเมื่อวัน กันยายนพุทธศักราช2524ท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระรูปตอนที่หลวงปูด่ดีอุปสมบทเป็นพระภิกษุและจำพรรษาอยู่ที่วัดพระรูปใหม่ๆนั้นวัดพระรูปกำลังตกต่ำอย่างมากตกต่ำถึงขนาดชาวบ้านไม่ยอมใส่บาตรพระวัดนี้เพราะพระไม่เป็นพระยอนยานพระธรรมวินยัยเช่นฉันเข้าเย็นดื่มเหล้า ทะเลาะวิวาทกันมีแต่ความประพฤติในทางเสื่อมเสียทําให้วัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาในอดีตต้องตกต่ำเศร้าหมองเมื่อหลวงปู่ดีเห็นดังนั้นแล้วท่านจึงตัดสินใจไม่ลาสิกขาบทตั้งใจแน่วแน่จะลบภาพพดที่ไม่ดีของวัดพระรูปให้ได้แม้ท่านจะทราบดีว่าเป็นการกระทําที่ยากลำบากต้องเผชิญกับอุปสรรครอบด้าน แต่ท่านก็จัดทำโดยร่วมมือกับพระพี่ชายคือพระอาจารย์เพื่อนปุตสิโนดึงชาวบ้านหันมาทำบุญกับวัดพระรูปตามเดิมพระอาจารย์เพื่อนก็ร่วมมือกับท่านเต็มที่ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นการสร้างศรัทธาซึ่งก็ได้ผลในเวลาต่อมาส่วนตัวหลวงปูด่ดีท่านหันไปทางบุรณปฏิสังขรณ นาสนะที่ชำรุดสุดโสมเช่นกุฏิพระศาลาวัดเพราะท่านมีฝีมือทางช่างซึ่งก็ไม่ได้ร่ำเรียนมาอาศัยความสนใจจากช่างฝีมืออาชีพอย่างที่เรียกว่าเรียนพักลักจำนั่นแหละเมื่อท่านเอาจริงเอาจังชาวบ้านมองเห็นมีพระดีเกิดขึ้นก็ลบภาพพดมัวหมองลงไปได้ตามนับประกอบกับพระไม่ดี ิดความละอายใจเลิกประพฤติปฏิบัติในทางเสื่อมเสียความตั้งใจอันแน่วแน่ของท่านในอันที่จะทำนุบํำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองก็สำเร็จผลแม้จะต้องใช้เวลานาน,านพอสมควรก็ตามหลวงพ่อดีจักตามโรนี้ท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูงแล้วก็มีอุเบกขาความวางเฉยพูด น้อยแต่ทำมากแล้วก็ท่านเป็นผู้เสมอต้นเสมอปลายสมชื่อว่าเป็นหลวงพ่อดีไม่เรือกขี่รักไม่มักขี่ช่างไม่ว่าบันเนื้อบันไตบันไกลบันไกลไม่ว่าคนยากคนจนคน,คนมั่งคนมีเสมอกันหมดประวัติและเกียรติคุณของหลวงปู่ดียังไม่จบ ช่วงนี้ขอพักดูสิทธที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับหลวงปูด่ดีหรือท่านพระครูสุนทรสุวรรณกิจเจ้าอาวาสวัดพระรูปองค์ปัจจุบันท่านสามารถดึงศรัทธาชาวบ้านกลับคืนมาได้ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ไม่วันไหวย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆโดยท่านยึดถือการประพฤติปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างเพราะกว่าพระพุทธองค์จะตรัสรู้ได้นั้นต้องผจญกับมารที่มาก่อกวนทุกรูปแบบนับประสาอะไรกับลูกพระตถาคตจะไม่มีมารผจญปรากฏท่านต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการถึง44ปี งานทางด้านบูรณปฏิสังขรณ์ของหลวงปู่ดีเริ่มจากปีพุทธศักราช2488บูรณะหมู่กุฏิสงฆ์ซึ่งเป็นของเก่าชำรุดทุด,ดมากใช้เวลาถึง4ปีจึงสำเร็จต่อมาในปีพุทธศักราช2499ท่านสร้างศาลาการปรเรียนหนึ่งหลังมีความยาว16วา2สอกกว้าง4วาสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช2504 ในปีพุทธศักราช2,505ท่านสร้างหอสวดมนต์หนึ่งหลังมีความยาว10วา2ศอกต่อมาในปีพุทธศักราช2,508ท่านสร้างพระอุโบสถหนึ่งหลังมีความยาว23เมตร48เซนกว้าง8เมตร12เซนแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช2,513และในปีเดียวกันท่านได้สร้างวิหารพระพุทธสยายญาต ตัววิหารยาว16เมตร32เซนกว้าง9เมตรใช้สกุลช่างสุพรรณภูมิสวยงามวิจิตรมากในปีพุทธศักราช2520สร้างเขื่อนกั้นดินหน้าวัดริมแม่น้ำถึงปีพุทธศักราช2520ถมดินที่ลุ่มและสร้างกุฏิพระใหม่2ชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้2หลังระหว่างปีพุทธศักราช2521 ถึง2,522ได้สร้างเมนเผาศพทางด้านทิศตะวันตกของวัดเป็นอาคารขนาดใหญ่ได้มาตรฐานถึงปีพุทธศักราช2,525 25, ถึง2,526ได้ย้ายกุฏิเก่าจากฝากตะวันออกถนนหรือริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณมารวมกันเป็นหมู่ในสถานที่ใหม่อีกเจดหลังและย้ายหอสวดมนต์มาสร้างใหม่อีกหนึ่งหลังเป็นอาคารใหญ่ ยาวประมาณ16เมตรกว้าง10เมตรสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้ปีพุทธศักราช2527สร้างกำแพงรั้วก่ออิฐถือปูนรอบวัดมีเนื้อที่ประมาณ20ไร่เศษเป็นการตัดปัญหาสิ่งที่มารบกวนวัดได้มากและดูเป็นระเบียบสวยงามและในปีเดียวกันได้เทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณสนามหมู่กุฏิทั้งหมดถนนทางเดิน และลานหน้าเมนเผาศพเพื่อให้บริเวณวัดดูสะอาดตาถึงปีพุทธศักราช2528หลวงปู่ดีสั่งให้จัดการรื้อถอนย้ายสาลาการ,ปรเปลี่ยนไปอยู่ทางด้านตะวันตกของถนนขุนช้างเพื่อความสะดวกแก่พุทธบริษัทที่มาทำบุญมีขนาดใหญ่มากยาว16วา2ศอกกว้าง9วาไม่รวมถึงระเบียง ใช้เสาสุงแต่ต้นคนแทบโอบไม่รอบท่านสั่งซื้อและคัดเลือกเองจากจังหวัดกําแพงเพชรและจังหวัดนครสวรรค์รวม45ต้นเป็นไม้แดง3ต้นไม้แต้2ต้นนอกนั้นเป็นไม้สักพื้นศาลาและเครื่องบนหลังคาเป็นไม้สักล้วนและยังเหลือไม้สร้างหอสวดมนต์อีกหนึ่งหลังในปีพุทธศักราช2530 ท่านได้เริ่มสร้างหอฉันเรียงต่อจากหอสวดมนต์ครึ่งตึกครึ่งไม้สองชัน้นยาว16เมตรกว้างสิเมตรจึงทำให้เป็นอาคารยาวต่อกันรวมความยาว32สเมตรชั้นบนจัดเป็นหอพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างเป็นหอฉันปูพื้นด้วยหินอ่อนนอกจากสิ่งก่อสร้างถาวรที่หลวงปู่ดีสร้างให้กับวัดพระรูปแล้ว ท่านยังมีโครงการสร้างรากฐานให้กับวัดอีกสามสี่อย่างคือสร้างอาคารพาณิชย์ในที่ดินว่างเปล่าริมแม่น้ำสุพรรณซึ่งมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่โดยเก็บค่าเช่าประจำเดือนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายทางวัดเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าพัตตาหารค่าซ่อมแซมบำรุงเสนาสนะและอื่นๆรวมไปถึงการบูรณะโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นการอนุรักษ์ของดีมีคุณค่าอนเนกอันนัน์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาโครงการขุดสระน้ำสร้างสรากลางน้ำปลูกต้นไม้และปรับปรุงบริเวณวัดเป็นต้นเ <c oughs> ชา้าท่านเตือนวันนี้ท่านจะเทเดินตรวจสมพุติว่าเด็กคนไหนเตื่นหรือยังไปบินสบายกับพระหรือยังพระองค์ไหนโวยหรือเปล่าทางก็จะ เดินตรวจดูหมดแ้วพอจะเดินดูถ้าวัดกำลังโบสถ์กำลังบุรณะนี่เช้าเช้าท่านก็จะเดินดูกระเบื่องดูน้งคาโบสถ์ว่าเขาเลือกันไปถึงไหนทํากันไปถึงไหนช่างจะต้องการเบิกเมื่อไรทํากันไปถึงไหนแล้วแล่วก็จะ้ถ้าช่างไม่ไม่ป่วย ท่านจะต้องเดินไปประจําเดินปประจัถ้าวันไหนท่านเดินไม่ไหวนะั่นแหละท่านก็แสดงว่าไม่สบายลุกไม่ขึ้นช่วงนี้ขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ ตามคำนานกล่าวหลวงปูด่ดีท่านจะเอาใจดูหูใส่สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดไม่ให้ชำรุดโทรมและไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ท่านจะต้องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดทำให้ช่างไม่กล้าทำงานแบบสุกเอาเผากินหรือขอไปทีเพราะท่านเป็นช่างรู้อะไรผิดอะไรถูกมีครั้งหนึ่งสลาก,การ,ปรเปลี่ยนรั่วแก้ไม่ตก ท่านปีนป่ายขึ้นไปดูเองทั้งๆท,ที่ตอนนั้นท่านมีอายุ67ปีแล้วพอรู้จุดท่านก็สั่งให้ซ่อมแซมทันทีผมขอกับรัฒนาหลวงพ่อให้เล่าความเป็นมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อบรรพชาครับนิมนต์ครับบรรพชาเือก็บรรพชาที่พัฒนาพวกสมบัติที่พัฒนาเลยก็มาอยู่ที่นี่เป็นเล็กัดก็อยู่ที่นี่ ตั้งแต่พอเจอพันสี่แล้วจิก็อยู่เรื่อยๆแล้วมาเริ่มทำงานวัดพุทธนาวัดที่เป็นป่าก็ทำอยู่หน้าวัดสองพันห้าร้อยยี่สิบก็ย้ายวัดมาอยู่ที่นี่ก็ทำเรื่อยเรื่อยมา เราทำโบสสุดแปดสองพันห้าร้อยแปดไปทำพิหารก็สองพันห้าร้อยสิบสามทำเครื่หน้าวัดก็สองพันห้าร้อยสิบหกวันที่ยี่สิบก็ย้ายวัดมาที่นี่จากตินท่านนะเราทำเรื่อยๆมาทั้งกับปจดวันสร้างหอสมุดเมื่อสองสองสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยแปดก็มาสร้างโบสถ์สองพันห้าร้อยสิบสามก็ผูกพันธสัาตั้งแต่อุสมบทมาก็จะช่วยเหลือเด็กมาตลอดเด็กนับสิบเรียนบ้างอะไรบ้างที่เขามาอยู่ที่นี่ไปช่วยเ,เขาไปให้เขาสำเร็จไปตั้งแต่โบสถ์เรสิบเ็ปีนี้ก็อยู่กับเด็กมาตลอดที่เขาไม่อยู่ที่นี่ขี่ผันคนนับไม่ได้เหมือนกันมาก ผมเองก็อยู่ที่นี่นานแล้วก็เห็นท่านก็สร้างอะไรดีๆมาผมรู้สึกว่ามีความปลื้มใจว่าขัาน้นนี้มีดุลบารรีที่มีโอกาสได้สร้างความเจริญที่เข้าที่เราเห็นนี้ได้กันอันนี้ผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจมาก ว่าขัาน้นมีมีความสามารถแล้วก็มีบุญวางมีสูงแล้วขั้นก็เป็นภาพที่มีความเมตตาสูงแล้วก็ขั้นก็มีได้เงินมาก็รู้สึกว่าจะมาสร้างหมดสร้างชิงต่างๆที่เขาเห็นค่ามูลค่าแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นหลายสิบล้านก็เห็นอย่างนี้ ผมพ่อเข้าใจผมก็คิดในใจว่าผมมีความปรบเนยนับถือท่านครับในงานฉลองอายุครบ80ปีของหลวงปูด่ดีมีผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพร่วมแต่หลวงปู่ปฏิเสธเพราะไม่อยากรบกวนไม่มีการเรื่อย งานนี้บรรดาสิทธิ์ทั้งหลายของหลวงปู่จึงได้ร่วมกันจัดขึ้นโดยยึดหลักธรรมะของหลวงปู่ที่ว่าอย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยการเรียรัยามาเยาบุกสีเราจะไปปฏิบัติตอยู่ในสี่ห้าแล้วก็พิจารณาตัวเองเพื่อิโชมนุสสะปฏิล,ลาภการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นแสนยาก เราต้องสมบ,บูรณ์ในมนุษยธรรมแม้ผู้ที่เกิดมาเล็ดรอดปลอดภัยจากพันบรรดาลักษาต้นจนตลอดอายุของยี่สปีบริบูมณ์ขอหาได้ยากสมดังพระผู้มีประภาพตรัสภากิกชังมัจจาราชีวิตตังชีวิตของสัตว์ทางหลายเป็นอยู่ยากแม้มีคุณสมบัติอย่างกล่าวแ้ว หากเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิมองไม่เห็นบุญเห็นบาปนับไปดูกินเลยไม่นสนใจในธรรมะคำสอนของพระสมมาสมุทิเจ้าหากจากผลประโยชน์ที่คุณได้คนถึงก็มีคนม,มากคนมดังพระผู้มีพระภาคตร,รัสพระปิดฉังส,มสมงัทวธรรมสงขารการสรับตรัพยงคํามคสอนของพระสม สัตตปุดุนั้นก็ทำได้ยากบางคนเกิดมาเป็นมนุษย์ปุรุเภทเพราะพระพุทธศาสนาแล้วแต่ไม่ยอมเข้าใกล้พระาศาสนาละเลยเพิกเฉยต่อคำส,อน,สอนของพระพุทธองค์ปล่อยโอกาสให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดายเพราะพระพุทธเจ้าแตละพระองค์นั้นที่จะอุบัติ มังเกิดในโลกนั้นจะได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิยายเป็นพระพุทธเจ้านั้นแสนยากนับปิงกับปึงกัดจินมังเกิดขึ้นจึงชื่อว่าบุคคลที่หาได,ด้ยาสมลังพระผู้มีพระภาคดัตะปิโจพุทธานามุฟาโทการเกิดของพระพุทธเจ้าในย่าดังนี้เพราะฉะนั้น ทุกคนเราทุกคนต้องสร้างตัวทำตัวสิ่งที่เป็นอบายมุกเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ในสี่ห้าเราก็จะมีความสุข ได้ไงครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือตำนานของหลวงพอดีแห่งวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็ได้ชมกันผ่านไปแล้วนะครับเรียกว่าตุกสุครับ16นาิกา30นาทีจนถึง17นากาท่านมีนัดกับรายการเปิดบันทึกตำนานรายการเปิดบันทึกตำนานวันนี้หมดเวลาครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสุขหน้าครับท่านมีนัดกับเรากระผมสุวัตย์ยมจินดาและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ